สวัสดีครับ ก็มาพบเกมเกนชินนะครับผมรอบนี้ เดี๋ยวจะพามาไกด์สำหรับคนที่หาวิธีเข้ามาตี Weekly Boss ของ Arlecchino นะฮะ ก็มันมีอยู่สองวิธีนะผมวิธีที่ลัดที่สุดเลยคือกด เอฟ หนึ่ง ในคอมนะฮะ ส่วนในมือถือผมไม่ทราบนะครับผม แล้วมาที่คำว่า dungeon แล้วมาที่อ่า ตรงที่สองครับผมโดเมนนะฮะ ให้เราเลือกมาที่สุดท้ายครับผม มันจะพาเรามาสู้กับบอสนะครับผม ในตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่ทำ quest เนี่ย มันจะไม่มีที่ให้เราเห็นนะว่าบอสตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วอยู่ตรงไหนนะฮะ แต่มันจะสามารถเข้าไปตีได้เลยเพราะผมลองทำมาแล้วนะฮะ นะ แต่ถ้าหากคุณอยากเปิดแบบให้ตีได้ทุกสัปดาห์แล้วก็เห็นจุดมาด้วยเนี่ย คุณต้องทำ quest ตำนานของ Arlecchino นะครับผมก็ทำการรับ quest ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เอากุญแจปลดนะครับผมหายไปไหนเนี่ย นะฮะ ก็จะเป็น quest ของ Arlecchino ในอ่าบทที่เขาเข้ามาใหม่นะฮะเมื่อเราทำเสร็จเนี่ย อ่าทางด้าน quest มันก็จะ เสร็จไปแล้วก็มีการโผล่อ่า location บอสขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะวิธีการเล่นอ่าครับผม quest ตำนานนะฮะ ก็รับมาแล้วก็ทำให้มันเสร็จนะครับผมตรงนี้ก็จะปลดนะ ซึ่งบอสมันปัจจุบันก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงบริเวณ mountain นะครับผม นะฮะ แล้วก็ลักษณะประตูบอสก็จะแตกต่างจากอ่า dungeon ทั่วไปนะ เป็นแท่งหินที่มีลักษณะของอ่าพลังของ Arlecchino อยู่นะฮะ ก็เข้าไปตีได้เลยนะ นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมนะ ยังไงเราก็ทำทางด้าน quest ตำนานไว้ก่อนดีกว่านะ ไม่ยาวแล้วก็คุ้มค่าการทำด้วยนะฮะ cutscene ที่ให้ดูเนี่ยก็สุดยอดมากฮะ เดี๋ยวผมตัดให้ลงเอ้ยผมตัดลงให้ดูหลังจากคลิปนี้ปล่อยออกไปนะครับผมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ